ความตายเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคนดังนั้นเราต้องไม่ประมาทคนที่ตายบนท้องถนนคนที่ตายอยู่ตกเครื่องบินตายบ้างจมน้ำตายบ้างถูกฆ่าบ้างฆ่าตัวตายบ้างนะคนที่ตายตายกันอยู่เนี่ยบางทีเขาไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะตายวันนั้นวันนี้ใช่ไหมเรารู้ไหมว่าเราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้เลย ช่ไหมออบางคนเนี่ยหมอบอกอีกสามเดือนตายอยู่มาเป็นปีก็มีนะมันไม่แน่เลยอันนี้จังไม่แน่นอนดังนั้นเราไม่รู้ว่าความตายจะพลากเราเมื่อ,อไหร่ <c oughs> จึงต้องไม่ประมาทถ้าเกิดพรุ่งนี้จะตายจะทำอะไรเออพระเจ้าเคยถามกษัตริย์นะ ถ้าพรุ่งนี้ท่านจะตายท่านจะทําอะไรเออเห็นไหมกริสาบอกว่าพยายามคิดเรื่องกุศลอวอเนี่ยยมลองนึกง่ายๆถ้าพรุ่งนี้ยมตายทํำยังไงเออเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ทําบ้างเราคงรีบทาโน่นทํานี่ทําอะไรต่ออะไรใช่ไหมถ้าเรารู้จริงๆว่าพรุ่งนี้เราตายต้องฝึกฝึกจิตให้จิตตั้งอยู่ในกุศล เพื่อเตรียมตัวรับสภาพอะไอเอาละพรุ่งนี้เราตายเราจะวางจิตอย่างนี้แหละเห็นนี้พระเจ้าให้วางจิตยังไงตอนตายนะไปดูพระสูตรนี้ว่าพระองค์บอกว่าพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายเห็นนะ พระศาสดาให้เราเนี่ยเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการตายยาวันไว้กับความตายต้องกล้าเผชิญมันทุกคนต้องเจอแน่แต่เจอเวลาเจอแล้วเนี่ยเราจะสู้มันยังไงเราจะวางจิตยังไงไม่รู้ว่าเราจะนอนติดเตียงตายหรืออุบัติเหตุตายหรืออะไรตายเลือกรูปแบบการตายไม่ได้นะ ดังนั้นทุกคนต้องมีความพร้อมวันนี้เรามาบอกความพร้อมเพื่อต่อสู้กับความตายซึ่งเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสสอนโดยตรงพระองค์บอกเลยว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ธรรมชาติสามอย่างคืออะไรคือความเกิดความแก่ความตายชาติชารามรณะศาสดาของเราให้ทราบไว้เกิดมาตรัสลูเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เกิดแก่ตายจะแก้อย่างไรดัง <c oughs> นั้นการที่พวกเราทั้งหลายมานับถือพุทธศาสนา ก็เพื่อประโยชน์ตรงนี้อย่ามัวไปติดพิธีกรรมอะไรอยู่เร่งรีบทำความเข้าใจในเนื้อธรรมให้ได้พระองค์จึงบอกว่าการรู้อริยสัจสีเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมาพุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรงต้องได้เสพครบต้องได้ฟัง ต้องได้อ่านซึ่งพระาศาสดาบอกเลยว่าสัตว์ที่เวียนไหวในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้เสพ็ครบคำพระาศาสดามีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บยากมากถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้เป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยก็ไม่ได้เสพ็คบเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่ได้เสพ็คบต้องเกิดในมนุษย์และต้อง เกิดทันพระพุทธเจ้าหรือธรมวินัยที่ยังดำรงอยู่ด้วยดังนั้นก็ให้เรารักษาจิตอยู่ในเรื่องอะไรในอารมณ์ที่เป็นกุศลให้มากดังนั้นเวลาจิตเราคิดอกุศลพระพุทธเจ้าให้ทำยังไงร,รีบทิ้งรีบละพอเวลาจิตเราอยู่ในอกุศลยมพระพุธเจ้าบอกปัดออกละนันทินันทิแปลว่าความเพลิน จิตไปตั้งอกุศลปุ๊บรีบทิ้งเลยปัดมันออกอย่าปล่อยให้มันตั้งอยู่นานตั้งอยู่นานมันยิ่งเจริญงอกงามไพบูร์น่ะพอเจริญงอกงามไพบูร์เราก็ติดนิสัยไงติดนิสัยในการเสพคบอกุศลนั้นให้ฝังอยู่ในใจเราเกิดเป็นอนุสัยเป็นอาสวะขึ้นมานอนเนื่องในใจเราอย่างเนี้ยพระองค์ทรงอุปมาอย่างนี้ว่า เวลาเรากำลังคิดอกุศลให้นึกเสมือนว่าไฟกำลังลุกไหม้พ่งเสื้อผ้าเราอยู่หรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะหรือหนังศีรษะเราเป็นยังไงอยู่ได้ไหมใครลองเอาไฟแช็กไปลนเสื้อผ้าของอีกคนหนึ่งสินะอยู่ได้ไหมไม่ได้นะรีบดับไหมรีบดับ ดังนั้นเวลาไฟไหม้โปรงเสื้อผ้าเราเนี่ยพระองค์บอกว่าเธอต้องใช้อะไรฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียรอุสาหะคือความพยายามอุโสรหยีความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับใช่ไหมสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับไฟนั้นเสียโดยด่วนจริงไหมไม่มีการหยุดความเพียรในการดับไฟเลยจริงไหม โอ้ยโยมจะตบกันใหญ่เลยใช่ไหมช่วยกันดับไฟนี่แหละเพราะไม่งั้นโยมตายแน่นอนอดังนั้นอากุศลเกิดขึ้นพบที่เป็นอบายนรกกำเนิดชานเปรตวิสัยกําลังเกิดขึ้นกับเราแล้วนะอ่าพระพุทธเจ้ามีมหากรรม,มวิพังยาในการจําแนกกรรมอย่างละเอียดรู้ว่าผืนนานไหนจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพอะไรต่อไป พระองค์ก็บอกแล้วเนี่ยอกุโลกรรมบทสิบเป็นเหตุให้นรกกำเน,นดิดสารเปลววิสัยปรากฏดังนั้นถ้าเราคิดอารมณ์สิบแบบเนี่ยนรกกําลังเกิดขึ้นกับเราทุกขติสามแบบกําลังเกิดขึ้นกับเราต้องรีบละนันทิละความเพลินในลมนั้นให้ไวที่สุดพระองค์จึงบอกเธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุตสาหะอุโสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน